โอท็อปนวัตวิถีเป็นโครงการที่ รัฐบาลเนี่ยมุ่งหวังนะครับในการที่จะช่วยทำให้พี่น้องในชุมชนเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยการอาศัยเรื่องของอัตลักษณ์ความดีเด่นของธรรมชาติที่สวยงามหรือสิ่งดีเด่นของแต่ละชุมชนบวกกับเรื่องของสินค้าชุมชนที่เรารู้จักคุ้นชินกันในชื่อของ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์เนี่ยโอท็อปดังนั้นเนี่ย การตอบโจทย์ในเรื่องของโอท็อปนวัตวิถีคือการเอาของดี2อย่างเนี่ยมาผนวกกันเพื่อดึงให้คนที่สนใจเนี่ยไปถึงแหล่งกรมการพัฒนาชุมชนก็เลยได้รับมอบหมายจากรัฐบาลในการที่จะไปเตรียมคนเตรียมชุมชนที่จะทำให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในชุมชนตำบลหมู่บ้านต่างๆมีความพร้อมในเรื่องของการที่จะเป็นเจ้าบ้านที่ดีรู้จักการนำเสนอในเรื่องของสินค้าเรื่องของนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆ รัฐบาลก็มีเจตนารมณ์ที่ดี ในการที่อยากจะให้ พี่น้องประชาชนในชุมชนต่างๆเนี่ยนะครับมีความเข้มแข็งในการทำงานเป็นกลุ่มแล้วก็ความเข้มแข็งในเรื่องของการที่จะสามารถรวมตัวกันสร้างรายได้สร้างเศรษฐกิจฐานรากเพื่อให้ชีวิตและ ครอบครัวเนี่ยมีความมั่นคงมีความสุขครับ